สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับ elife อีกแล้วนะคะ วันนี้ elife นะคะก็มีรถเข็น manual นะคะ รุ่นที่น้ำหนักเบาที่สุดมาแนะนำด้วยกันนะคะ ทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ ชื่อว่ารุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง กับ อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง Plus นะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้ใช้งานลักษณะไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาอธิบายแล้วก็ดูรายละเอียดของสเปคทั้งสองรุ่นนี้กันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัว อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะคะ อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นที่น้ำหนักเบาที่สุดตอนนี้นะคะ โครงสร้างเนี่ยน้ำหนัก หกจุดเจ็ด กิโลนะคะ โครงสร้างของตัวรถเข็นทำจากอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมนะคะ อย่างดีไม่ขึ้นสนิม ตัวล้อหน้านะคะ มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวล้อหลังเนี่ยมีขนาด แปด นิ้วนะคะ ซึ่งรุ่นล้อเล็กเนี่ยจะใช้งานได้ดีนะคะ ในที่แคบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือกลับตัวในลิฟต์เนี่ยจะค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตัวรถเข็น อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่น้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลนะคะกำลังนั่งสบายนะคะ แต่ว่าถ้า หนักเกิน เจ็ดสิบ กิโล นะคะ หรือว่าคนที่ไม่ถึง เจ็ดสิบ แต่มีสรีระที่ใหญ่เนี่ย อันนี้จะต้องดูเป็นอีกรุ่นหนึ่งไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงรุ่นนั้นกันนะคะ แต่นะคะเรามาพูดถึงรุ่นนี้กันก่อนนะคะ คุณลักษณะ ที่ลูกค้าเลือกใช้นิยมใช้ อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็คือจะเน้นพกพาออกข้างนอกนะคะ ใช้เดินทางขึ้นเครื่องบินนะคะ หรือว่าจะเหมาะสำหรับคนดูแลผู้สูงอายุนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการยกของหนักมากๆนะคะ ตัว อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ค่ะตัวถัดมานะคะจะเป็นรุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง Plus ค่ะ อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง Plus นะคะ เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะคะ เนื่องจากว่าตัวเบาะนะคะมีความกว้างขึ้นมานะคะมากกว่า อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง ดังนั้นนะคะรถเข็นรุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง Plus เนี่ยจะเหมาะกับผู้ที่มีสะโพกใหญ่หรือมีสรีระที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เบาะกว้างถ้าคนมีสะโพกใหญ่เนี่ยจะทำให้นั่งนะคะแล้วรู้สึกเต็มก้นมากกว่านะคะ ในส่วนของน้ำหนักตัวรถเข็นตัวนี้เนี่ยจะหนัก เจ็ดจุดหก กิโลนะคะ พูดง่ายๆเลยว่า อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง Plus เนี่ยจะหนักกว่า อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรับน้ำหนักผู้นั่งได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลนะคะ จะเน้นในการนั่งพักชั่วคราวนั่งแป๊บๆนะคะ ไม่ได้นั่งนาน เน้นพกพาเน้นเดินทางนะคะ ในส่วนของล้อหน้านะคะ ล้อหน้ามีขนาด หก นิ้ว ล้อหลังมีขนาด แปด นิ้วเท่ากับ อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง ธรรมดาเมื่อกี้เลยนะคะ ในส่วนของ ฟังก์ชันฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะคะ ค่ะ ถ้าดูจากสรีระนุกนะคะ นุกจะเป็นคนที่สะโพกใหญ่นะ ถือว่าเป็นคนที่ท้วมหรืออ้วนเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้านั่ง อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ถามว่านั่งได้ไหม นั่งได้ค่ะ แต่ว่าตัวก้นเนี่ยจะนั่งไม่เต็มก้นเนาะ จริงๆ ถ้าคน มีรูปร่างลักษณะนุกเนี่ยอยากให้แนะนำนั่งเป็นรุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง Plus นะคะ เพราะว่าจะได้นั่งเต็มก้นมากกว่า แต่เดี๋ยวหนูจะลองนั่ง อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง Plus ให้ดูว่านั่งเต็มก้นได้จริงไหมนะคะ ค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง Plus นะคะ สังเกตเห็นได้ว่าเวลานุกนั่งนะคะ จะไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย นุกนั่งได้เต็มเลยนะคะ ไม่มีส่วนที่ล้นออกมานะคะ ตัวนี้แล้วก็ช่วงตัวก็จะกว้างขึ้นมาหน่อยนะคะ จริงๆถ้าคนที่มีสรีระใหญ่เนี่ยตัวหนึ่งหนึ่ง Plus ตามที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เลย คือจะได้นั่งสบายกว่านั่นเอง วิธีการพับเก็บนะคะ อันดับแรกเลยคือต้องพับที่พักเท้าขึ้นไปนะคะ แล้วก็ที่พักแขนทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยจะมีไม้หนีบผ้าสีดำๆเนาะ อันนี้หนีบ นะคะ หนีบหรือง้างก็ได้อ่าแล้วก็ดันลงไป หนีบขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง นะ แล้วก็ อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง Plus ค่ะ วิธีพับก็เหมือนกันเลยนะคะ เอาที่พักเท้าขึ้นนะคะ เอาที่พักแขนขึ้น แล้วก็หนีบเหมือนไม้หนีบผ้าตัวสีดำๆตัวนี้เหมือนกันนะคะ บีบแล้วก็ปล่อยเลย นะคะ แล้วก็พับเก็บขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะความต่างของ อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง กับ หนึ่ง หนึ่ง Plus อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาพับเก็บเนี่ยตัว อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง Plus นะคะจะมีส่วนยื่นยาวออกมาจาก อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง นิดหน่อยนะคะ เมื่อวางเทียบกันแล้ว แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ค่ะแล้วก็ความแตกต่างข้อสุดท้ายนะคะ ระหว่างรุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง กับ หนึ่ง หนึ่ง Plus นะคะ นั่นก็คือหน้าตาลักษณะของตัวระบบเบรกค่ะ เรามาดูที่ อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง กันเลยนะคะ ตัว อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยลักษณะเบรกจะเป็นอย่างนี้นะคะ วิธีการล็อกเบรกล้อค้างนะคะ ก็คือกำไปปลายและใช้มือดันข้างล่างตัวลงไปให้มันดังแกรกนะคะ เท่านี้นะคะ ก็จะล็อกล้อแล้ว วิธีการล็อกเบรกของตัว อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง Plus นะคะ ก็คือมือนึงจับแฮนด์นะคะ อีกมือนึงดันเบรกลงไปนะคะ เขาจะมีเสียงดังแกรกนะคะ ทำอย่างนี้เหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการล็อกเบรกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง Plus แล้วก็วิธีการคลายเบรกไม่ยากเลยค่ะ แค่กำปลายเบรกขึ้นมาแบบนี้ ทั้งสองข้างนะคะ แค่นี้นะคะล้อก็จะคลายเบรกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเข็นนะคะ จะชะลอเบรกให้กำ กำเบาๆนะคะ ก็คือกำปล่อยกำปล่อยจะเป็นการชะลอนะคะ ตัวนี้นะคะระบบเบรกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับรถเข็นวีลแชร์เลยนะคะ ดังนั้นรถเข็นวีลแชร์เนี่ยควรมีระบบเบรกทั้งสองรุ่นนะคะ แล้วก็หลายๆคนถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ระหว่างรุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง กับ หนึ่ง Plus มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ตัวลุงเองก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถเข็นวีลแชร์ elife นะคะ